สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับเอ็คอุบลคนก้นครัวครับผม มื้อนี้พาพี่มาน้องมาเบิ่งพืชผักสมุนไพรอีสานบ้านเฮาครับ หวังว่าหลายๆ ท่านอาจสิฮู้ครับว่ามันคือหยังครับ คือปกติแล้วถ้าเป็นช่วงหน้าฝนหรือหน้าหยังนี่ครับ อันนี้สิหากินได้ตลอดครับ แต่ว่าอยู่ในเมืองหลวงเมืองกรุงเฮานี่ค่อนข้างจะหายากแหน่ครับ ถ้าบ่ไปตลาดที่ขายอาหารอีสานหรือพวกขายพืชผลผลิตทางการเกษตรของอีสานครับ นี่ มันคือผักขะแยงครับ ผักขะแยงชุดนี้ผมได้เอามาลองเพาะอยู่ในอ่างเก่าครับ พอดีก่อนหน้านี้ไปซื้อผักขะแยงมาใส่ต้มใส่แกงครับ พอดีมันเหลือตอเหลือหยังมา ผมก็เลยเอามาขยายไว้ นี่ ปัจจุบันนี้ก็เริ่มแทงหน่อออกมาแล้วนี่ เริ่มแตกหน่อแทงยอด เริ่มขยายออกไปหลายแล้วครับ ผักขะแยง เอาไว้อ่อมใส่ปลาใส่ไก่ ใส่แกงไก่แกงปลา กินกับป่นน้ำพริก สุดแต่เท่านั้นครับ สำหรับผักขะแยง ถือว่าเป็นผักท้องถิ่นบ้านเฮาครับ ที่มีกลิ่นรสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวครับ กลิ่นหอม หลายคนอาจจะว่าฉุน แต่ว่าผมว่ากลิ่นเขาหอมเป็นเอกลักษณ์ครับ กินนำป่นนำหยังหรือกินสดกับแจ่ว โอ้ สุดครับ ปลูกไว้ครับ เพื่อจะได้เก็บกินช่วงบ่แม่นฤดูเขาครับ ปัจจุบันนี้ก็ที่เฮามีกินอยู่นี่ ที่เอามาขายกันปัจจุบันนี้ น่าจะเป็นสำหรับปลูกขายโดยเฉพาะครับ เพราะว่าในแหล่งธรรมชาติปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากแล้ว เพราะว่า ไม่ได้ นี่เห็นบ่ครับ คือปลูกไว้กินครับ เป็นผักสวนครัวบ้านเฮา บ่ต้องไปซื้อ ถึงราคาเขาสิบ่แพงครับ แต่ว่าถ้าบ่แม่นฤดู บ่แม่นยามมันนี่ก็หากินบ่ได้ครับ อยากกินก็ต้องปลูกไว้ นี่ครับ สุดยอดแห่งผักพื้นบ้านเฮา ผักขะแยง หลายคนมัก ขยายพันธุ์ง่ายๆ ครับ ก็คือเฮาแค่ตัดนี่แหละครับ แล้วก็เสียบลงดินเลยครับ นี่ อันนี้ผมก็มีเก็บ นี่ จั่งซี้ครับ ผมก็มีเก็บไปกินหลายๆ รอบแล้วครับ ก็เหลือต่อเพิ่นขยายพันธุ์ต่อ เวลาเฮาขยายเฮาก็เด็ดมาจั่งซี้ เฮาก็เสียบลงไปเลยครับ แค่นี้ครับ บ่ยากครับ ขอแค่มีดิน มีน้ำให้เขาอยู่บ่ขาดครับ อยู่ในสภาพอากาศก็ทนแดดได้ อยู่ในระดับที่โอเคครับ แต่ว่าก็ถ้าอยู่ในพื้นที่แบบแดดรำไร มีแดดส่องถึงแหน่ บ่ถึงกับร้อนจัดมากนี่ เขาสิแตกยอดได้ดีครับ สำหรับผักกะแยง ถ้าเป็นแดดจัดๆ นี่ บางเทื่อค่อย พอก็อย่างว่าแหละเนาะครับ เฮาปลูกไว้จั่งซี้ พื้นที่มันมีพื้นที่จำกัด เพราะฉะนั้นแดด บางทีแดดมันมีผลครับ มันเฮ็ดให้มันร้อน น้ำมันร้อน ดินมันร้อน มันอาจจะเฮ็ดให้ลำต้นเขาเจริญเติบโตได้ช้าครับ เฮาก็ เนี่ย ผมก็เอาไว้นี่ครับนี่ ตั้งไว้ข้างๆ ป่ากล้วยผมนี่แหละ เก็บง่ายกินง่ายครับ ผักขะแยงเนี่ย เห็นนะ พอเราเสียบไว้แป๊บๆ นี่ครับ เนี่ย มันก็สิเริ่มแทงยอดใหม่ออกมา เนี่ย แทงยอดใหม่ออกมาให้เห็น แค่นี้ครับ ง่ายๆ เก็บกินได้ตลอดทั้งปีครับ กินบ่ทันพู้นล่ะครับ ใหญ่บ่ทัน ใหญ่บ่ทันกิน บ่แม่นกินบ่ทันครับ นี่ เดี๋ยวว่ามื้อนี้ผมก็สิเอาไปเฮ็ดเมนูพิเศษ เป็นใส่หมกกบครับ นี่ ไปตลาด ได้กบตลาดมาตัวหนึ่งครับ เลยว่าสิมาใส่หมกกบใส่ผักกะแยง คือสิแซ่บคักว่าครับ จั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตก่อนครับผม สวัสดีครับ